ไปเลยหรือเปล่าสีชมพูแบบนี้
ใช่
อ่ะเจ๊
โอ้ย
ซอเอาเพื่อนซอไปเลย
โอ้โหอะไรวะทำไมไล่ขอบคุณมากนะที่ช่วยขอบคุณนะ
โอ้โห ครับเจอครับเจอ
ขอบคุณ
คะ
ครับเจ๊
มากนะครับ
ฝากบอกบอสได้ว่าถ้ารับเมียเพิ่มก็ขอบคุณมากโอ้ย 5 คนไม่เป็นไรเราเป็นคนที่6ไงรู้จัก69หรือเปล่า
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว 69เหรอ
69 น่ะ รู้จักไหม
รู้จัก
ฝากบอกบอสด้วยนะถ้าอยากได้คนเพิ่มมาเรียกแป้งชมเลย
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะแล้วบอสชื่ออะไรอ่ะเมื่อกี้
ใครครับบอสชื่อพาโบลเอสโคบาครับ
บอส พลาโบ
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับเชิญครับ
ชื่อคุณคุณขอบคุณค่ะ ผมลิขิตบันดาลชักพาไปไงเพื่อเราขอเมาส์ก่อน
อะไร
ว่า พอดีที่เราตีวีซ่ามาช้าเพราะว่าพอดีว่า ตมบอกว่าช่วงนี้โควิดมันหนักมาก
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้เข้ามาก็เลยตามหลังเพื่อนมาขอวีซ่าก่อน
โอเค
เรามาขอวีซ่าช้ากว่าเพื่อนนะ ยังไงบ้างมาก่อนรู้สึกยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างคิดถึงสาวๆที่นี่มากเลย
เล่าแทบไม่ทันไม่รู้จะเล่าอะไรก่อนเลย เอาเรื่องอะไรก่อนดี
เราไม่รู้เรื่องเลยก็ตอนนั้นที่เราย้ายไปอยู่ต่างประเทศด้วย เธอก็แบบว่าดูแบบคิดถึงลูกๆเนอะ
อืมใช่
แต่ว่าพอ ลีมาที่เนี่ยประเทศนี้ก่อนนี่ก็ไม่อัปเดตเลยเพราะว่าไปติดผู้อยู่ที่ประเทศอื่นเหมือนกัน เป็นไงบ้างไหนไหนอัปเดตให้เพื่อนฟังหน่อยสิว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ก็เพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่วันล่ะแต่กำลังจะไปสะสางเรื่องความรักนิดหน่อย
ทำไมอ่ะอาเฉินมีสาวใหม่เหรอ
ไอ้มีสาวใหม่อะมันไม่ใช่ปัญหาหรอกปัญหาคือมาโกหกมารีว่าไม่มีอะจริง
มันเรื่องปกติอยู่แล้วนี่ว่ะ แล้วแกจับได้ปะ
โอ้ฉันรู้ตั้งแต่วันแรกละว่าเขามีน่ะลูกบอกหมดแล้วตอนเข้ามาเขาไม่อยู่ แต่คือเขาอะโกหกมะลิก็เลยไหลตามน้ำไงแต่วันเนี้ยคิดว่ารู้สึกว่าไม่อยากไหลตามน้ำแล้วมีอะไรเคลียร์เลยดีกว่า
เราได้เคลียร์กับคุณคนนั้นยังคนคนนั้นเขาชื่อ
ชื่อพะโล้
โลอ๋อ
เนี่ยก็ว่าจะไปคุย
เขา หรอ
อืม
เมืองมาหรือยังอ่ะ
เขายังไม่เออจริงๆเมื่อกี้ เจอกันแล้วแต่มองไม่เห็นตัวกันนะดิ
โอ้ยเมื่อกี้ต้องขอบคุณเมื่อกี้คือแบบตอนที่แบบเข้ามาประเทศใช่ปะแล้วเหมือนขาแข็งอ่ะ วิ่งไปทางไหนก็ไม่มีคนเลยเว้ยแล้วแบบไปเจอใครนะเมื่อกี้เขาชื่ออะไรโบโบนะ อ๋อพลาโบโอเคเออนั่นแหละเขาก็เลยช่วยไว้ เพราะว่าวิ่งไปไม่
คุณพาโบช่วยช่วยไว้เหรอ
ใช่ คือเมื่อกี้คือมันไม่มีคนเลยเว้ยแล้วก็วิ่ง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 แล้วคราวนี้ก็เลยบอกเขาว่าเออรบกวนช่วยหน่อยได้ไหมคะพอดีว่าเข้ามาหาเพื่อนแต่ไม่มีเงินกับโทรศัพท์เลยก็ช่วยทวิตหายหน่อยเขาบอกให้ลูกน้องเขาจัดการ
อื ม
ลูกน้องเขาปั๊บบอกว่าได้ยินเสียงปั๊บรู้เลย อีเจ้ เขาก็บอกว่ามาหาใครบอกมาหามะลิอ๋อเพื่อนมะลินี่เองจำเสียงได้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะโอเคเลย
อ้าว อ๋อ
แล้วตอนนี้คุณ อะไรฮีโหเขาเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ฮะมึงเข้ามาแล้วเหรอ พะโลเออเออพะโลก็ได้เออลืม
อืมแต่ว่าเนี่ย พิมพ์ไปเขาไม่ตอบเลยอะ
ใช่เหรอ คือแบบอยากรู้ว่าตอนนี้มึงมี plan จะเคลียร์ยังไงอะคือแบบว่ากูก็เข้าใจเว้ยว่าตอนเนี้ยคือตลอดที่ผ่านมาที่อย่างที่มึงเล่าเมื่อกี้ว่ามึงอะเหมือนอารมณ์ว่าแกล้งไม่รู้ใช่ไหมว่าเออเฉินน่ะมีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเนี่ยเฉินรู้ยังว่าจะไปเคลียร์ พะโล เขารู้ปะ
ไม่รู้ดิจะรู้ได้ไงอะเดี๋ยวให้รู้ตอนจบงานอะ รอก่อน
แล้วลูกๆเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอลูกๆเลยเนี่ยเพราะ
แป๊บนึงนะกูขอโทรหาเขาก่อน
โอเคโทรก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ่าอยู่ไหนคะคุณพะโล
ตอนนี้เราอยู่โรงพยาบาลอ่ะมาริมารับเราที่โรงพยาบาลได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวมารีไปรับ
โอเคจ้ะ
โอเคค่ะ มึงเดี๋ยวกูจะเบิกรถให้มึงก่อนแล้วเดี๋ยวมึงขับตามกูมาก็ได้แต่ว่ามึงอยู่ห่างๆก่อนแล้วกันนะกูจะขอคุยกับเขาสองคน
ได้ไม่มีปัญหา เออ กันสองคนแล้วมีอะไรก็คุยกับกูแต่ อะศอกก็บอกได้ เพื่อนมีแต่ปากเราเล่นเราเล่นเราเล่นแล้วลูกๆมึงอยู่กับมึงปะ
ไม่ไม่ไม่ อยู่แต่ตอนนี้ลูกเตรียมแสดงอยู่
เออ
เขามีงานดนตรีอ่ะมึงไปดูลูกกูก็ได้นะ
เอ้า ต่อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวยืนอยู่ข้างหลังมึงแล้วกัน
มึงเอาอะไรดีอ่ะมึงเอาจักรยานหรือเอาอะไรดี
มึงมีอะไรบ้างอ่ะ
เอานี่เป็นขับก่อนแล้วกัน
โอ้ยน่ารัก
กูไม่มีอย่างอื่นละ
ขับช้าๆช่วยขับช้าๆ
อ่ะเดี๋ยวกูไปโรงพยาบาล
นะจ๊ะ อะไรนะอะไรโรงพยาบาล
กูขับไปโรงพยาบาลกูขับไปที่โรงพยาบาล
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้ย โอ้ย
มาริใช่เปล่าอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราหาที่คุยตรงนี้แล้วกัน
ได้ได้ได้ ข้างหลังใครตามมา
อ๋อ เพื่อนแน่เลยมึงอยู่ห่างๆนะเดี๋ยวกูขอคุยก่อน
เขามาแล้วใช่ไหม
เออเออ
ได้
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
อืจะเริ่มยังไงดีคืออันนี้ มารีนะคะไม่รู้ว่าคุณพะโลน่าจะรู้จักอยู่ใช่ไหม
รู้ค่ะ
น่าจะเคยได้ยิน
ค่ะค่ะรู้ค่ะ
คือ มะลิอยากคุยเพราะว่าไม่อยากให้ เรื่องมัน ไปไกลมากกว่านี้ค่ะ คือมะลิรู้มาว่า คุณพะโลก็เป็นคนดีแล้วก็ช่วยดูแลยูนาด้วย แล้วเมื่อวานก็ ช่วยให้ยืม AED รักษามะลิอีกมะลิก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อ
ไม่อยากปล่อยให้เรื่องมันเป็นอย่างนี้ด้วย ก็คือมะลิอยากรู้ว่าตอนนี้ คุณพะโล้กับอาเฉินน่ะ คือเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ตอนนี้พะโล้กับเฉินก็ยังคบกันอยู่ค่ะก็ยังเป็นแฟนกัน
แล้วคุณพะโล้พอจะรู้ไหมคะว่า เขาเป็นยังไง
คือโลไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงอะแต่ว่า ถามว่าโลรักเฉินไหม โลยังรักเฉิน เหมือนเดิมค่ะ แต่คือโลไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเฉินรู้สึกยังไงกับพะโลเพราะว่า ช่วงหลังๆเนี่ยอาทิตย์ที่ผ่านมาคือโลรู้สึกว่า เฉินเขาเปลี่ยนไป
เขาเปลี่ยนไป นานหรือยังคะ เออลืมปิดกล้อง
ต้องบอกว่าเขาโลเริ่มรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนก่อนที่จะคบกัน2 เดือน ก็คือเมื่อวันที่21ที่ผ่านมา
ก็คือก่อนมาริกลับมาแล้ว
ใช่ค่ะ
คือมาริลำบากใจที่จะมาพูดเรื่องนี้เพราะว่า มันอาจจะเหมือนไม่ใช่ธุระของมาริแต่ว่ามาริแค่อยากให้อาเฉินรู้ตัวว่าเขาทำอะไรอยู่อะค่ะ คือมาริแค่ ไม่เข้าใจว่าตอนเนี้ยเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรอะ คือแต่มาริต้องถามคุณพะโล้ก่อนว่าคุณพะโล้อยากจะรู้หรือเปล่าว่า อาเฉินเขาเป็นยังไงหรือคิดว่าอยากจะเป็นแบบทุกวันนี้ คือ
ถ้าถามพะโล้
มาริกลับมามาริไม่ได้หวังอะไรนอกจากเรื่อง ลูก ลูกของมาริเลยนะคะตอนแรกอะแต่ว่ามาริยอมรับกับคุณพะโล้แมนๆเลยว่า ตอนแรก อาเฉินเขาบอกมาริว่า เขาไม่มีแฟนแต่มาริอะรู้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าเขามี แต่มาริอะแกล้งตามน้ำไปเพื่อจะดูว่าเขาจะทำอะไร แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆอะ มาริก็รู้สึกตัวว่า มันอาจจะเป็นข้ออ้างของมาริก็ได้ มัน มาริไม่อันนี้มาริไม่ได้ฟันธงนะคะ ว่ามาริรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ว่ามาริให้คิดว่าถ้าทำอย่างนี้ต่อไปมาริก็ไม่ต่างอะไรกับการเป็นมือที่สามเลยอะ มาริเลยไม่อยากทำแบบนี้ต่อเพราะว่ามันไม่ใช่แล้วอะ
ถามว่าพะโลอยากรู้ไหม พะโลก็อยากรู้นะเพราะว่า พะโลรู้สึกเอะใจตั้งแต่คือก่อนหน้านี้มันมีคนมาบอกแหละแต่ว่า โล ก็ยังไม่ได้เชื่อ100%จนกว่าโลจะได้รู้จากปากเฉินแต่ทีนี้เหมือนจะวันก่อนมั้งที่โลอยู่แลนแดงแล้วมะลิมาใช่ไหม
ค่ะ
อืมโลก็รู้ว่านั่นน่ะคือมะลิเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเห็นมีคนโพสต์รูปลงทวิตอยู่เราก็จำได้
ค่ะ
แล้วเหมือนกับเฉินก็พยายามที่จะ ดันเราออกไปจากตรงนั้นก็ให้บุญเรืองพาเราไปที่อื่นชวนคุยนู่นนี่นั่น ซึ่งบุญเรืองไม่เคยทำอย่างนี้เราก็สงสัยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเราก็ถามบุญเรืองไปตรงๆเลยว่าที่ทำแบบเนี้ยคือจะกันออกมาเหรอบุญเรืองก็เงียบแล้วก็พาเรากลับมาส่ง
อืม
ถามว่าโรส อยากรู้ความจริงอะไรบางอย่างจากเฉิดไหม อยากรู้ว่าสิ่งที่โลคิดอะคือมันจริงใช่ไหมจริงๆก็อยากรู้เราก็พยายามที่จะหาคำตอบอยู่แต่ว่า โล โลก็กลัวว่าถ้าเกิดโลรู้เรื่องไปแล้วแล้วโลจะเจ็บหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องรู้อ่ะ
คือสิ่งหนึ่งที่เฉินไม่เคยเปลี่ยนคือเขาจะไม่มีทางยอมรับถ้าเขาไม่โดนจับได้คาหนังคาเขา เอาง่ายๆนะคะ ขนาดเขาโดนจับได้คาหนังคาเขาเขายังไม่ยอมรับเลยอะ นั่นคือเขาซึ่ง มารีก็คิดว่า จริงๆที่ผ่านมาเขาน่าจะได้บทเรียนอะไรบ้างจากการที่เขาทำแบบเนี้ย แต่แบบ เหมือนมัน ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยอะ และอีกอย่างหนึ่งอะยิ่งมารีรู้ว่าคุณพะโล้เป็นคนดีมารีเลยไม่อยากให้คุณพะโล้ต้อง โดนทำอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยมารีก็ต้องถามความสมัครใจของพะโล้ด้วยว่า อยากจะ ไปรู้ไหมว่าตัวตนจริงๆของเขาว่าเป็นยังไง
ก่อนที่โลจะไปรู้อะไรโลขอถามมาริอย่างหนึ่งได้เปล่า
ได้ค่ะ
มาริยังรักเฉินอยู่หรือเปล่า
มารีตอบแมนๆเลยนะ
ค่ะ
มารีอะไม่เคยรักใครเลยนอกจากเขา มันเป็นความรู้สึกที่ เป็นมานานแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกที่ มะลิ อยากจะครอบครองหรือเป็นเจ้าของเขาแล้วค่ะ มัน มะลิผ่านเรื่องมาเยอะ จน มะลิไม่ได้หวังที่จะ เป็นเจ้าของเขาหรืออะไรแล้วอะเพราะว่า มะลิไม่รู้จะพูดยังไงอะมะลิผ่านมาทุกเหตุการณ์แล้วที่แบบมันทำให้มะลิไม่สามารถเสียใจไปได้มากกว่าเรื่องที่ผ่านมาแล้วอะ มะลิเลยคิดว่าจุดที่มะลิอยู่ตอนเนี้ยมัน safe กับความรู้สึกตัวเองที่สุดแล้วค่ะ คือทำหน้าที่แม่อย่างเดียว
ตอนที่พะโลรู้ว่ามาริกลับมาแล้ว โลรู้สึก ว่าเฉินไม่เหมือนเดิม โลส่งข้อความไปหาเฉินเพราะว่า โล โลกับเฉินแทบจะไม่ได้เจอกันเลยก็ส่วนใหญ่จะพิมพ์ข้อความคุยกันตลอด โลส่งไปหาเฉินว่าจริงๆ เราอาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่เราจะเป็นแฟนกันเราอาจจะเหมาะกับการที่เราเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม หลังจากนั้นคือเขาก็คิดว่าเราน้อยนู่นนี่นั่นเขาก็สนใจเราแต่พอ เราเหมือนเดิม เขาก็ห่างเราออกไปเหมือนเดิมอะโลไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไงอะ
อืม แล้ว คุณพะโล้โกรธมะลิไหมอะคะ
ไม่ค่ะพะโลไม่โกรธ โลไม่โกรธเลย เพราะถ้าเกิดว่าโลได้ไปฟังที่เขาจะพูดที่มาริจะพาโลไปฟังเนี่ย จริงๆแล้วมันอาจจะทำให้โลตัดใจได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
อืบางทีมันไม่ต้องตัดใจก็ได้นะ เราอาจจะ ทำให้เขาเปลี่ยนได้ก็ได้นะคะแบบ ถ้าสมมุติว่าเขารู้สึกว่าเขาจะเสียคุณพะโล้ไปอะ
ไม่พะโลแค่รู้สึกว่า
ถ้า
จริงๆแล้ว เฉินเขาอาจจะไม่ได้รักพะโลก็ได้ ไม่รู้ดิ เราคบกับเขามา คือเรายังไม่ได้รับรู้ความรู้สึกตรงนั้นเลยว่าเขารักเราอะ
เขาไม่ได้ทำอะไรดีๆให้เลยเหรอคะ
ทำอ่ะก็ทำตามตอนช่วงแรกๆแต่อย่างที่บอกคือช่วงสองเดือนหลังคือไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลย
ก็คือช่วงจีบปีกว่าอย่างนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
อืม ไม่เป็นไรโลไม่อยากพูดถึงตรงนี้แล้วช่างมันก็แล้วนี่เดี๋ยวเราต้องยังไงต่อคะ
ก็ถ้าเอา safe ก็ จะเอาแบบว่าคุณพะโล้ปลอมตัวไปอยู่แถวนั้นหรือว่าจะเอาแบบหลบ พุ่มดีคะ เอาแบบที่สะดวกเลย
ก็ ให้โลหลบหลบอยู่ดีกว่าค่ะ
งั้นเราต้องหาที่แล้วล่ะ
จริงๆแล้วนี่ก็คือไม่ใช่ตัวโลนะอันนี้โลก็เปลี่ยนมาแล้วแหละแต่ว่าจะเปลี่ยนไปงาน
รู้สึกคุณพะโล้จะใส่ เป็นผมเปียใช่ไหมใช่
ถักเปีย ใช่ค่ะ
มันรีขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้มาบอกตั้งแต่แรก
อืมมาริไม่ต้องขอโทษโลเลยจริงๆมันไม่ใช่ความผิดของมาริ โลไม่โทษว่ามันเป็นความผิดของใครสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่า สิ่งที่โลคิดมันจริงมันเป็นจริงๆอ่ะคือ มันก็เป็นเพราะว่าโลกับเขาไม่ได้รักกันแค่นั้นเองค่ะ
คือ อาเฉินเขา มารีไม่รู้เขาเคยรักใครจริงๆไหมอ่ะ อันนี้ไม่ได้พูดเพื่อจะให้ท้อนะคะแต่อยากให้กำลังใจมากกว่าว่า มารีเห็นเขา คบมาหลายคนเขาก็เป็นอย่างนี้ทุกคนเลยอะค่ะ นี่กูพูดให้กำลังใจหรือไม่ให้เขาท้อวะ ก็ งั้นเดี๋ยวเรา อยู่ด้วยกันก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวมารีมีเพื่อนอีกคนซึ่งเขาค่อนข้างรู้เรื่อง เราก็เหมือนไปเป็นกลุ่มเพื่อนแล้วกันเนาะได้ไหมอะ
ได้ได้ค่ะ
เราก็ขอบคุณนะคะที่ดูแลอยู่นะ
ไม่เป็นไรเลยจริงๆยูนะ คือโลบอกกับยูนะไปแล้วว่าที่โลดูแลเขาและรักเขาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเป็นลูกเฉินแต่พอได้ไปอยู่ด้วยกันจริงๆคือโลก็เอ็นดูเขาเหมือนเขาเป็นลูกคนหนึ่งค่ะไม่อันนี้ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเฉินเลย
อยู่นะเขาน่ารัก
ใช่ใช่
อืม โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปคุณพะโล้ต้องไปอยู่กับเพื่อนไหมคะหรือว่า
ก็เดี๋ยวโล ไปเป็นกลุ่มเพื่อนมาริเลยก็ได้แล้วก็โลจะไม่พูด
ได้ค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนมารีอุ้มไว้ก็ได้
พะโล้อยู่กับเราก็ได้นะเนียนดี
ได้ค่ะ
เอามึงฟังอยู่เหรออีนี่
อ่ะเมื่อกี้เดินเข้ามาพอดีเพราะว่าปวดฉี่ค่ะที่ฉี่
เอาขึ้นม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 านี่ดิ
สวัสดีค่ะคุณพะโล
สวัสดีค่ะ
พอดีว่า เออเราชื่อแป้งชมค่ะเพิ่งเข้ามาเป็นเพื่อนกับมารีนะ
ค่ะ
มาอยู่กับเราก่อนก็ได้ แบบให้เราอุ้มไว้ก็ได้
มึง เดี๋ยวมึงทำชื่ออะไรดีวะชื่อ
เขียนชื่อด้วยใช่ปะ
แป้ง เออ
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวกู
เออ
เป็นไอ้นี่ก็ได้เดี๋ยวชื่อแป้งล่ำเป็นน้องของแป้งชมก็ได้ค่ะ
รู้กูชื่อ
แป้งล่ำโอเคงั้นแต่ว่าแป้งล่ำจะไม่พูดอะไรนะโอเคปะ
ได้ได้เนียนอยู่นะ ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
อืมกูคิด
เดี๋ยวยืนอยู่กับแป้งร่ำและแป้งร่ำกับแป้งชมจะไม่พูดเลย
งั้นเดี๋ยวตอนระหว่างที่จะคุยอะไรมึงก็อยู่ด้วยก็ได้
ก็เดี๋ยวอุ้มไว้จะได้เนียนๆหน่อยเหมือนกลุ่มเพื่อนว่าแบบเพื่อนมาเสือกอะไรเงี้ย
แต่มาริอยากให้พะโล้สู้นะคะ
สุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่า เรื่องมันจะเป็นยังไงถ้าเรื่องมันจบลงด้วยที่ว่าถ้าเกิดพะโลยอมถอยมาริไม่ต้องโทษตัวเองเลยนะ อันนี้โลพูดในฐานะที่ ผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันไม่อยากให้โทษตัวเอง
โอเคค่ะ
อันนี้โลพูดจากใจนะมาริ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เหมือนกันนะคะถ้าสมมุติว่า ไปต่อหรืออะไรไม่ต้องเกรงใจมาริเลยค่ะมาริไม่ได้เป็นอะไรกับเขาแล้วจริงๆค่ะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้มาริก็ไม่รู้ว่าเขาทำเพื่ออะไรแค่อาจจะแบบอาจจะเขาอาจจะคิดไปเองว่ามาริ เออก็จะไม่ใช่คิดไปเขาอาจจะ ไม่อยากให้มาริเสียใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งจริงๆมาริก็ไม่ได้เสียใจหรอกค่ะมาริชินแล้วอะเอางี้ดีกว่าแต่เขาอาจจะแค่
เลขกระเป๋าอะไรครับวันนี้
เออ ไม่กล้าพูดเพราะว่าอยากถนอมน้ำใจเขาอาจจะมี logic แปลกๆแบบนี้ก็ได้เราก็อย่าเพิ่งคิดในแง่ร้ายเลยค่ะ
ก็อย่างที่โลบอกว่า โลไม่ได้รู้สึกว่าเขารักโลแต่สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วลึกๆเขาอาจจะรักมาริก็ได้นะ
อืมถ้าตัดสินจากสิ่งที่ผ่านมามาริก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันไม่น่าจะใช่อะแต่ก็ ถ้านั่นคือความรักมันคงเป็นอะไรที่ แปลกประหลาดไม่เหมือนคนอื่นจริงๆอะค่ะถ้าเขาทำกับคนที่เขารักแบบนั้นนะ ไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเขาเป็นยังไงแล้วกันเดี๋ยวมารีจะลองคุยกับเขาแบบจริงจังเลยเผื่อเขาอาจจะพูดมาจริงๆก็ได้เพราะว่าวันก่อนก็เหมือนเขาอาจจะพูดอะไรสักอย่างกับมารีนั่นแหละแล้วเขาก็เปลี่ยนใจ เขาเปลี่ยนใจแบบเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่พูดดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะถ้ามาริพูดจริงๆเขาอาจจะพูดมาก็ได้ว่าเขามีแฟนแล้วอะไรเงี้ยถ้าอย่างนั้นก็ อย่าเพิ่งคิดในแง่ร้ายเลยนะคะคุณพะโล
โอเคค่ะ
งั้นแป้งชมมึงพา
ครับ
คุณแป้งล่ำแล้วเดี๋ยวไปงานกับด้วยกันปะเดี๋ยวมารีขับนำ
คุณพะโลคะคือเดี๋ยวต้องเรียกคุณแป้งรำเอาเรียกพะโลก่อนนะ
เรียกแป้งล่ำจะได้ไอ้นี่
จะใส่ชุดนี้เหรอ เอาแป้งรำก็ได้เอาแป้งรำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนก็ได้ค่ะเดี๋ยวพาโรไปเปลี่ยนก็ได้
มึงอย่าหลุดนะกูบอกก่อน
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดไม่พูดดีกว่า
โอเค
ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวหลั งจากเปลี่ยนชุดเดี๋ยวโรจะเงียบเลยละกัน
อ่า อ่าเราจะเป็นผู้ฟังที่ดีแต่ตอนนี้คือกดอุ้มยังไงวะ กดอุ้มอะไรอะคะ
F9 ค่ะ F9
ค่ะ
ใช่อุ้มแบบนี้ละ แต่ว่ามันอุ้มขึ้นรถไม่ได้เราต้องขับตามไป
ไม่เอานี่รถมึงเสียเหรอ
ว้าย
อุ้มขึ้นรถไม่ได้ไงแล้วมึงรถพังเหรอ
เอ่อ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวขับตามไปดีกว่าจะไปร้านไหนอะ
แต่มึงรถพัง
มารี มันพังมาตั้งแต่ออกตัวแล้ว
เอาเหรอ
ไม่เดี๋ยวเรียกช่างก็ได้
จะเรียกช่างไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวกูไปรออยู่ข้างหน้าแล้วกัน
โอเค
แต่งมึงแต่งให้เขาคล้ายๆกันเลยก็ได้นะ
อืมแล้วแต่คุณแป้งล่ำเลยค่ะจะอยากแต่งแบบไหน ความจริงของมารีสักกี่เปอร์เซ็นต์
เขาไม่เคยพูดกับโลเลย ไม่เคยพูดอะไรเลยสักอย่าง
อย่างเรื่องตอนที่คุณมารีเข้ามานี่คุณพะโล้รู้เองหรือมีคนมาบอก
เขา รู้เองด้วยค่ะแล้วก็มีคนมาบอกด้วย
อืม
แต่เฉิน
เข้าใจแล้ว
ไม่เคยพูดถึงมะลิให้โลได้ยินเลยนะเขาทำเหมือนแบบ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ ที่เขาแบบไม่ว่างนู่นนี่นั่นก็
เออ
เขาก็บอกว่ามันคือเรื่องแก๊งอย่างเดียว เราก็เลยไม่ได้เข้าไปคุยกับเขาเพราะว่าเราเห็นเขายุ่งกับอยู่กับแก๊ง
อืมเข้าใจค่ะเข้าใจ ทีเราก็ไม่อยากไปจุกจิกกับเขาอะ
ใช่ใช่
เรื่องนี้เฉินต้องพูดแล้วแหละเฉินต้องเคลียร์แล้วแหละ
เพราะว่าโล
ไม่งั้นมันลำบากใจอ่ะ
ส่วนตัวโลก็เป็นคนไม่พูดอยู่ด้วยแล้วไง
อืม
กระเป๋าอะไรคะช่าง
กระเป๋า
เขี่ยเหลือ 10 บาท
476ครับ
กูทำเป็นรวยแต่กูเหลือ
เราต้องแต่งชุดแซ่บแซ่บ
476
ถ้าเราน้องไปเราต้องแต่งแซ่บ แซ่บอยู่นะที่แต่ง
แต่อันนี้คือเมือง
700
ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ
โอ้ ค่ะ
น่าจะใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วคือ
หมายถึงใกล้จบ
ใกล้
ใกล้แตกแหละมันเรียกว่า
ไอแตก
อะไรคือใกล้แตกคะ
เมืองแตกค่ะ
ยังอยู่ยังอยู่อ่ะ
เมืองแตก มันมีใครรู้สึกเหมือนแป้งบ้างว่ามันกระตุกกระตุกอ่ะ
ใช่รู้สึกเหมือนกัน
อ๋อโอเคไม่ได้เป็นคนเดียวเนอะ คุณพะโลขับแทนแป้งหน่อยได้
ได้ได้ได้
แป้งล่ำแป้งล่ำ
ไหมอ่ะแป้งไม่ค่อยรู้ คุณก็เรียกคุณ เรียกตอนนี้ก่อนก็ได้ไงเกรงใจนะ
ไม่เดี๋ยวมึงหลุดเชื่อกูดิ
ไม่หลุดไม่พูดเลยกูจะเป็นผู้ฟังที่ดีอย่างเดียว
อ่ะโอเค โอเคโอเค
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.